เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมมอมอนนะครับผม <laughs> วันนี้ <laughs> หยอกเล่นเอาละครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม CROZZ ZERO นะครับผมในวันนี้เรามาเปิดตัวในฐานะของมอมอนนั่นเองนะครับผม <laughs> หรือว่าโดราเอมอนนั่นเองนะครับโดยนี้ก็จะเป็นรายการใหม่นะครับชื่อรายการว่าของวิเศษจากโดราเอมอนนะครับผมโดยผมเองเนี่ยก็จะเป็นโดราเอมอนนะครับผมโดราเอมอนนะครับผมแต่วันนี้มาคนเดียวนะครับวันนี้ไม่ได้เอาแก๊งโนบิตะแก๊งใจแอนมานะครับผมก็เอาไว้ในอนาคตเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมานะครับผม <laughs> โดยในวันนี้นะครับผมมอนจะพามารีวิวหมวกวิเศษนะครับผมจากศตวรรษที่ 21 นะครับผมโดยรายการนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการรีวิว mod นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าผมเอามาทำให้มันน่ารักแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยม่อนเนี่ยก็จะพาไปรีวิวของวิเศษต่างๆจากโลกอนาคตนะครับผมโดยวันนี้จะหยิบเดี๋ยววันนี้จะหยิบเป็นหมวกมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมโดยวันนี้นะครับม่อนจะพามารีวิวสถานที่ก็จะเป็นหมู่บ้านวิลเลเจอร์นะครับผมก็คลิปนี้ม่อนอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะมากนะครับเพราะว่า ม่อนมันเป็นคลิปแรกนะม่อนก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวพอม่อนจะพามารีวิวให้ดูนะครับโดยอันดับแรกนะครับผมเจ้า mod ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับผมเดี๋ยวม่อนจะทิ้ง ลิงก์นะครับผมจากศตวรรษที่ 21 ลงไปให้ใต้ description นะ <laughs> ก็ตามไปเล่นกันได้นะครับก็เจ้าพวกนี้บางชิ้นมันก็ใช้ไม่ได้แล้วหรือว่าม่อนใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่า คือม่อนเอามาให้ดูเฉยๆว่าmod นี้มันมีอะไรบ้างนะก่อนอื่นมันมืดแล้วเดี๋ยวม่อนขอไปนอนก่อนนะขอไปนอนในหมู่บ้านวิลเลเจอร์ก่อนนะลุงขอยืมเตียงหน่อยครับอ้าวนี่มันห้องปรุงยานี่นะไปดีกว่า <laughs> นี่อ้าวห้องนี้ก็ไม่มีเตียงเหรอห้องไหนก็ได้ฉันขอร้องละม่อนขอนอนหน่อยม่อนง่วง <laughs> โอ้ลุงอุ้ย <laughs> ลุกลุงลุก <laughs> ลุงลุกลุงไม่ต้องมาฮื้อใส่ไม่ต้องมาฮื้อใส่ม่อนม่อนมาจากศตวรรษที่21นะลุงจะหือกับม่อนงั้นเหรอ อ่ะโอเคครับอันดับแรกนะครับม่อนจะหยิบเจ้าหมวกตัวนี้มานะครับผมโดยเรามาดูกันว่าหมวกตัวนี้เมื่อใส่แล้วเราจะได้คุณสมบัติอะไรนะครับผมหรือจะได้พลังวิเศษอะไร รู้สึกว่าหมวกอันนี้นะครับผมใส่ไปแล้วจะเหมือนแบบว่าเหมือนนักขุดเหมืองเลยนะ <laughs> ดูดิใส่แล้วม่อนกลายเป็นแบบคนขุดเหมืองคนขุดทองเลย <laughs> ไม่นั้นแล้วตาม่อนจะมองเห็นได้ยังไงเนี่ยโอเคเรามาดูกันนะครับอ๋อหมวกนี้นะครับผมใส่แล้วจะได้สถานะขุดไวขึ้นนะครับผมจะได้แฮชมานะครับผมมาเดี๋ยวเราลองขุดกันเลยก่อนอื่นเดี๋ยวเราปรับเป็น game mode survival เลยนะครับผมเพื่อจะได้แบบว่าจำลองว่าถ้าเกิดเราใช้ใน survival เนี่ยมันจะมีประโยชน์สักแค่ไหนนะครับอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวเรามาลองขุดทรายก่อนเลย โอ้ยขุดไวจริงด้วยขุดไวขึ้นจริงด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันความเร็วเท่าไหร่อ่ะมันไม่ได้บอกเนาะมันบอกแค่ว่าได้สถานะขุดไวเฉยๆโอ้ นี่ทำให้เราขุดไวขึ้นนะครับ โอเคก็อันนี้มันจะขุดไม้ไวแค่ไหนนะเดี๋ยวม่อนลองไปตัดไม้กันก่อนเลยดีกว่าไหมมีต้นไม้ใกล้ๆแถวนี้ไหมเอ่ยนะ ไปลองไปตัดไม้กันดีกว่าแบบเหมือนเราเอาชีวิตรอดแล้วเราแถมหมวกมาอะไรเงี้ยสำหรับคนที่จะเอาไปทำเป็น challenge นะม่อนก็ขอเสนอจะนะหมวกนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองไปตัดไม้ก่อนมาสมมุติแบบโอ้ตัดไม้เร็วขึ้นจริงด้วย <laughs> โอ้ ว้าวเป็นไงครับถูกใจกันไหมเอ่ยเจ้าหมวกชิ้นนี้ มันให้ฟรีๆเลยนะมันไม่ขายด้วยโอเคนะครับมาก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูหมวกชิ้นต่อไปนะครับผมเอาเป็นอันไหนดีนะเอาเป็นอันนี้ละกันเวลาเราใส่เราจะได้อะไรอ๋อ จะได้resistance นะครับผมก็คือสามารถแบบว่าคือแบบป้องกันนะครับเป็นหมวกป้องกันโอ้โหใส่แล้วเหมือนไอรอนแมนเลย <laughs> แล้วนี่มันปากม่อนนะทำไมมันกลายเป็นหน้าอย่างนี้ได้เหมือนหน้าไอรอนแมนเลย <laughs> ใส่แล้วก็คือแบบทำให้ม่อนมีเกราะป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเนาะอันนี้ม่อนก็เอามาโชว์ไม่ได้นะครับต่อไปจะเอาเป็นอันนี้เก็บไว้เนาะมันเท่ดีต่อไปเอาเป็นอันนี้ดีกว่านะครับผมอันนี้เหมือนตัวไอ้นี่ใน Minecraft เลยม่อนก็ไม่ค่อยรู้จักครับแต่ลองใส่ดูดีกว่านะโอ้ว้าว <laughs> โอ้ม่อนลอยได้ทุกคน เฮ้ยมันสามารถบินได้เว้ยถ้าเกิดมันกด W ก็จะเดินหน้านะโอ้คอปเตอร์ไม้ไผ่อันนี้คือคอปเตอร์ไม้ไผ่นั่นเอง <laughs> ทำไมใส่แล้วหน้ามันมาอย่างนี้ล่ะ <laughs> โอ้เหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่จากศตวรรษที่21ของเราเลยถ้าเกิดกด control มันก็จะสามารถลงมาได้คือควบคุมได้นั่นเองนะครับไม่เหมือนเวลาเราโดนเอฟเฟกต์แบบนั้นแล้วเราไอ้นี่นะอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนบินได้แต่ว่าจะช้านิดนึง ก็เหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่เลยนะเอาแต่เร่งขึ้นไม่ได้นะครับเร่งลงได้แต่ว่าเร่งขึ้นไม่ได้ขึ้นก็คือต้องรอนะแล้วก็กด W ได้นะโอ้ก็เอาไว้ใช้บินในยามคับขันได้เหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่นั่นเองนะครับต่อไปเอ้ยจะลอยอย่างเดียว <laughs> ต่อไปไอ้พวกนี้มันใช้ไม่ได้มันเป็นเหมือนอุปกรณ์ในการ craft นะครับอันนี้ม่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะต่อไปเอาเป็นอันนี้แล้วกัน Netherite นะครับผมโอเคลองใส่ดูปุ๊บโอ้ได้ไฟ distance อ่ะลองเดี๋ยวเราต้องลองเสกลาวาดูก่อนนะ Creative นะม่อนไปขอไปเอาลาวาแป๊บหนึ่งนะว่ามันจะกันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวหาว่าม่อนแบบหลอกขายของนะโอเค นี่ survival ไปเลยนะแล้วเดี๋ยวเราลองวางลาวาดูแล้วดูดิว่ามันจะกันได้จริงหรือเปล่าปึ๊บ อ๋อไม่เจ็บไม่คันเลยเป็นไง โอ้โหโคตรเท่เวลาม่อนใส่หมวกนี้แล้วม่อนก็สามารถลงลาวาได้เลยนะครับ เดี๋ยวม่อนจะแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับคนที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวมาดูหมวกอันต่อไปเลยดีกว่าว่าหมวกต่อไปจะมีอะไร ต่อไปเอาเป็น อันนี้ละกัน iron เป็นหมวกเหล็กโอ้ใส่แล้ววิ่งไวขึ้นนะครับผมลองดิโหก็ไวขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยเราลองวิ่งข้ามน้ำได้ไหม <laughs> เราจะเป็นนารูโตะรวบรวมจักระไว้ที่ปลายขา1 2 3 <laughs> ไม่ได้นะ <laughs> ทำไม่ได้นะว่ายน้ำก็ช้าเหมือนเดิมนะครับผมหรือเร็วขึ้นอันนี้ก็ไม่รู้นะโอ้แต่เวลาวิ่งอย่างเงี้ยคือแบบเห็นความต่างอยู่นิดนึงก็เร็วขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับเหมือนอารมณ์ประมาณ speed สัก speed 2 speed 1เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผม ก็เอาไปใส่เล่นได้นะครับเอาไปใส่เล่นได้ <laughs> เจ้าหมวกอันนี้ต่อไปจะเป็นเฮ้ยอันนี้ gold กับ diamond เราใส่โกก่อน อันนี้จะเป็น extra hard อ๋อ ก็คือแบบได้หัวใจเพิ่มขึ้นอีก2อันนะครับนี่โคตรเท่เราลองกินอาหารดูดีกว่า กินอาหารเดี๋ยวม่อนขอ game mode แล้วก็เสกอาหารแป๊บนึงนะโอเคอาหารเอาเป็นอันนี้ดีกว่า64อันไปเลยม่อนรวยอยู่แล้วอันนี้คือกระเป๋าพิเศษของม่อนนั่นเองนะโอเคลองม่อนกินแป๊บ ม่อนกินไก่ <laughs> ทำไมม่อนเวลาใส่หมวกอันนี้ <laughs> แล้วมันน่ากลัวจังวะดูดิหน้ามันแบบปีศาจเลยโอเคนี่เราก็จะ regen เลือดมาเนี่ยได้อีก2หัวใจเพิ่มนะครับก็เป็นอะไรที่จัดว่าดีเลยทีเดียวนะครับก็ต่อไปเอาหมวกออกต่อไปเป็นไฮไลท์ของเราก็คือ diamond ดูซิว่าจะทำอะไรได้แล้วแถมเกาะอีก3อันนะครับนี่ใส่แล้วอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคือพลังเหรอเฮ้ยคืออะไรอ่ะทำอะไรได้มันทำอะไรได้อันนี้ม่อนไม่รู้เพราะว่าม่อนก็ไม่เคยใช้ <laughs> ถึงแม้ว่าม่อนจะมาจากโลกอนาคตแต่ว่าม่อนไม่เคยใช้ของพวกนี้อะนะม่อนแค่หยิบมาเดียวมันคือสถานะอะไรอ่ะ บินก็บินไม่ได้สินะ มันทำอะไรได้ล่ะ มันไปถึงกระทั่งหมวก diamond เลยนะอันนี้ม่อนก็ไม่แน่ใจถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ description ได้นะโอเคไหม โอเคก็สำหรับในคลิปนี้นะม่อนก็ไม่ได้มีอะไรมากก็พยายามหยิบของพิเศษจากโลกอนาคตให้ดู part แรกมันอาจจะสั้นๆไปนิดนึงเพราะว่าม่อนไม่ได้เตรียมการแต่ว่าช่วงนี้ม่อนก็ไม่มีคลิปจะลงด้วยนะ <laughs> ม่อนก็ไม่มีคลิปจะลงด้วยม่อนก็พยายามหยิบของพิเศษอะไรที่พอจะรีวิวได้ก็จะมารีวิวก็คลิปนี้ถ้าเกิดหาข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องม่อนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมม่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ม่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ม่อนก็ต้องขอตัวกลับบ้านเกิดก่อนนะ <laughs> ม่อนต้องกลับไปหาของพิเศษที่ม่อนรู้จักมารีวิวแล้วแหละโอเคครับบ๊ายบาย